เอออดลี ality, ía, hey, ่คึอนล่อใช่ปะคุณน่ะเอ็กท่าก็บปันล้านอีกเพราะมันยังเคยเมื่อคืนคือกระป๋องไว้อยู่ดั้มแม่มนี่เฮ้ยบม้งนะขันม้งิมาไได้ เอาล่เราเขาเมาเมดอคืนะหไดเมากเมาเาเมาซีมาได้เขาก็นอนมันแ่ไยู <rim> backs, ่มนไ้มาแ่เพื่อน่ะเพื่อนมาหลับเจ้าเบาเลย ยงอ่าห้อนล้าพเหล่อกระเทือนเมีเลยฮ้าฮ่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 าฮาฮ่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 ่าาฮ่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 ่าฮ่าฮ่า่าฮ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 ่า่าฮ่่าฮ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 ่า บรรยากาศตอนนี้กำลังจะไปส่ง้านาาาน้อานเคยลานแต่งงานทุกคนเลยน้อเอาเอาเข้าไปสองเหลี่ยมสองลำจัดสรรกันเข้าไป ไปไปผ่าขึ้นเปเบอร์ล่น้าก็ลน่

อ่ะก็สิบเบอร์ว่ะต่อไปมันจะจีบพี่เราเพื่อนี่ยรับหนังว่างแล้วพาดูพิ้น้นกาต้นเขาไปง่ายง่ายง่ายอ้อมอ่ะก็ไล่นะกำเริ่มพาลยนะครับ

เฮ้ยยังรายบโอก้โอ้ยบ้านบ้านไม่นํำของกระโดดยังชีใจญาติเออไปเลยาเลยผมเป็นยังดอกสัานนะเออ เจ้ากายหันนาที่นะตอนนี้คนตั้มพุ่งกันเรื่อยว่าเราไปว่าคนทุกคนเวลาเขาเกลียเวลาจบเวลาอะไรเวลามันเวลามันันเออไปกันน็ไดตอนนี้เขาก็ขคาหมางหอดเกาะดอนหนอถึงเป็นหมู่บ้านซุบซนหนึ่งมีแย่องจากหมู่บ้านใหญ่คันธารตอนนี้กลายมาทรง เคยมาสันซาเคยกับคพื้นผู้ไกลดอกพี่น้องเคยจะเป็นลูกหลานตัวเองนี่แหละวันนี้มีงานใหญ่มาสันที่พี่เนาะไปน้ำผงงานแต่งเนาะเลือกอะกำลังเทียบท่ามาสันซ่ามาส่งเฮยมาส่งหลานอ่ามาบ้านเจ้าสาวก็ยูดอนพี่น้องเลยเป็นเป็นเป็นเ่อดอนกลางแม่น้ำผงเนาะอยู่เมืองไซบูทองแกงสวรรค์นกีแต่ว่าอ่านจะได้กับเอฟซีเขากับั่ฝาก มาให้กำลังใจเนาะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เด้อกนเด้อเนาะคือพาบรรยากาศขาำนั่งเรือขามมาเป็นเกาะกลางมีน้ำโพฟังตรงขามก็่าจะเป็นบ้านรดาเกาะเือวัดตานจังหวัดมุกดาหารเนาะเขตตอแดนระวังจังหวัดมุกดาหารครับจังหวัดอำนาจเจริญมาชนซาเขตตอแดนกันฟังตรงขามแต่ว่าต้องขามไปฟังพู้เป็นอะไรขามไปฟังโดนทั้งขางเบื้องนั่นนี่ครับ อันนี้ท่าเทียบเพื่อฟังตรงขามกับแผ่นดินใหญ่เนาะทางฟังสปปะปลารุสิปทองแขงสะวันตะกีตอนนี้เพื่อเลียบเทียบท่ากันร่างสีเทียบท่าเอ้าวเรือท่วงกันเอ่อสิกับล้ำสิสกับล้ำบนพุ่นก่อนน่ะเขาเทียบเขาเทียบท่าม่ได้ล้ำน่ะต้องต้องโค้งไปโอเค อทอด่าทเทียบร่อยเอาลูกบันนึ่งไป,ไปททลุงไปทอาเทปเรือเรียบร้อยพี่น้อง,อ,งอือทับไม้ทำเอเอาเรือเล็กก็ไปได้นะทีนี้กับมหอด เป็นทีดิร้อยแล้วท่านผสมือว่าเรือกระจอดเทียบทาเต็มไปด้วยผู้คนผู้คนญาติพี่น้องอมาันาดห่มนินดีหรือว่าผมให้กำลังใจลานนอกเจ้าฟ้าก็อยู่เรือลำนะ่ะนี่โอเค เกสคอนนนิกาติพี่น้องแขกที่มาห่วมมินดีน้ำงานแต่งลานกะกำลังลงเรือลงเพเนาะท่าท่าเท็บเรือเขากะเป็นท่าเท็บเรือแบบบ้านๆแบบธรรมดาเฉยฟังตรงข้างก็จะเป็นบ้านใหญ่เนาะ

เออบรรยากาศคึกคื่นด้วยความม่วนซื่นไปดิเนน้อนเว้ยเออมาไฮไลท์เลยท่านผู้ชมไฮไลท์เลยเอออานี่เบิ่งน้ำกันทุกคนเออเออเปิ่ดมาเปิ่ดมาตอนรับเจ้าบ่าวได้หนิโด้วยไทเกอร์พี่น้องเออค่ะเลยค่ะเลยไปลุย ว่าแบบนีไม่เคยมีมาก่อนไม่ไม่เคยมีอยนี้นี่ได้เออโอ้คั้งเลยคั้งเลยไปเฮ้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 าเนี้รถติดนักแล้วติดลมแล้วเ้อดับเออจะให้ดับได้เออดับแล้วโอ้เอาแลี้ยนักเจ้าเบาแล้ว่าเนี้เจ้าเบาทหลายพูดเออ ตอนนี้ไทเกอร์ดับพี่น้องเง้ยเออดับกลางขั้นพอดีอดป่ะเนี่ยโอ้รุ่นไหนได้ยันมากป่ะนี่คูปตา <c oughs> mật đà đồn ti, bắt tay nó một mai, sao mai, em sao không con, sao nón mai, มันได้อุตลโดดดีว่ะธรรมศาสตร์ดีเนาะเออแบบบ้านๆเลยสุดยอดเลยเดี๋ยวลง y งยูทูบเดี๋ยวไฮไลท์นี่สุดยอดรลเว่ะตอนนี้เจ้าบ่าวก็นั่งรถอีแตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศแบบบ้านๆสุดยอดเลย สบายดีโดยโดยโดยไปอ่าโอ้อันนั้นเดี๋ยวตาก้องคนไปเดี๋ยวนี้ตาก้องคนไปแล้วทางหน้า่นเออหายไร้หาอไฮไท์ดู้แอบเลยจะจ่อไปเลยหันเออนั่นแหละจไปไปไปชุมใกล้แล้ะ บ้ันดุงดอกไม้งานดีใหม่สิกลับไปหาเอาวาะบ้ารถกเีย์อย มาสิเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายยังไงเนี่ยถ่ายยังไงเนี่ยมันไม่รู้จะถ่ายจอไหนดีเนี่ยถ่ายรูปหรือถ่ายหยังนี่เดี๋ยวๆปีกไปก่อนแป๊บนึงไลไพรยอนยานให้น่เด้อากาศก็ดีๆมื้นี้บ่หนาวบ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ไเลยอาาคงเลยไซรแม่นแม่แมแม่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 คุณแม่เป็นไรหูก่อนแนมาถ่ายเป็นหุคู่นะทั้งคุณแม่คุณแม่ใหญ่และกัคุณแม่น้อยอือครับเยทั้งแม่ใหญ่แม่น้อยละเอาเบ่งกล้องคุณเด้อเบ่เบ่งกล้องโทรศัพท์เด้อ เจ้าทันละมาเอาเฮาก็บ่ป้ออีใด๋มันอะไรเด้อกะ មន្លាទ្របស់ស្រាង់ទៅដែ្រ ตูเงินประตูทองค่ะจะมีเคยเพิ้นเตรียมรอหลับเนาะจะมีจะมีอันข้าวต้มหรือก็มีเหล้า คกดเถ้กคนตอนนี้เขาก็จะมาเจ้าซาก็เข้าไปที่บ้านหรือว่าที่เพ็่นจัดภาของควรไ้ท้งเท่าท้งเกอยากพ่พน้องเป็นสักทีพยานตอนนี้เขากิภาพยัญชนะทางหนอพยาาเอซีดบชนกันแบบขเขาก่อนเนาะอ้าบอว่ากัน้ทุกคนเดินติดตามตอนต่อไปในตอนูขาซีสุวันเนาะตอนนี้ซีเดียเจจคออ่ ลงคิดเงน้สร้กสยาวเลยเนาะขอขอบพคุทุกทานที่เมาชมพบกันใหม่ชิปต่อไปเนาอบคุณและขอใจนลายบายบายพบกันใหม่ชิปหน้าเดนีก็เหาสิาบรรยากาศจุบลงเพียงตอนนี้สุขมันร่งเรือทุกคนบายบาย